สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาว สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้น้องตีก็ลงมาจากหอโหวตอยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากมาหอ ชมหอขึ้นไปชม บรรยากาศตัวเมืองร้อยเอ็ดอยู่ข้างบนหอโหวตแล้วก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงาม เป็นตัวเมืองที่สวยงามมากๆ แล้วก็เจริญมากๆในภาคอีสานเลยนะคะทุกคน นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้น้องตีก็จะลง มาข้างล่างนะคะ ข้างล่างจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ที่ บึงพระรามไซนะคะ เมื่อตะกี้เราไปชมบรรยากาศข้างบนกันแล้ว ตอนนี้เราก็ลงมาชมบรรยากาศข้างล่างนะคะ มันเขียนว่าอะไรเนี่ย น้องตีก็อ่านไม่ออกนะคะ ต้องขออภัยนะคะ อันนี้จะเป็นถนนทางเข้าตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะเฉพาะที่จอดรถนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ว้าว สวยนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยเนี่ยนี่เพิ่นเรียกว่ารถไฟหรือเปล่าเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือไอเดียสุดเก๋เลยนะคะ ไอเดียสุดเก๋เลยก็คือแบบไงอ่ะนักท่องเที่ยวเห็นเขาก็อยากขึ้นใช่ไหมคะทุกคน ก็อยากจะขึ้น อยากจะแบบเป็นรถที่เพิ่นเรียกว่าเอารถไถนามาดัดแปลงไอเดียสุดเก๋มากๆทำเป็นน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรถไฟเหมือนอยู่ใน การ์ตูนนะ <laughs> ตัวการ์ตูนนะคะตระกูลรถไฟบ๊อบนะคะ น้องตีเท่าที่น้องตีจำได้ว่าเป็นรถไฟบ๊อบเนาะเนี่ย ไอเดียสุดเก๋มากๆเลยนะคะ ใส่สัมผัสพานักท่องเที่ยว ที่เลาะชมนะคะ นั่งรถเลาะชมบรรยากาศที่บึงพระรามไซนะคะ ขับอ้อมไปเลยหรือเปล่าเนาะน่าจะประมาณนั้นนะคะ ใช่ไหม
โอ้ยบังหมวกบังรถนี่
ฟังรถสิ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ได้
อ๋อ
อันนี้ก็ได้ ให้ได้พอดีเลย
อ๋อ
อ่ะ
กดแล้วเตะนะ
กดแล้วกดเป็นวิดีโอ เพิ่งเคยเห็นได้จับเป็นบุญตา <laughs> เรียกว่าอะไรอะ รถอะไรเนี่ย
รถ รถหยังรถจี้อ้อมนี่ล่ะ
เอาไปรู้ว่ารถที่ออก
ฮู้ว่ารถหยังแล้วถามเพิ่นก่อน
รถไฟนี่
เออรถไฟ
เพิ่งเคยเห็น คนละ10 บาทนะคะทุกคน การขี่อ้อมบึงพระรามใจขี่อ้อม
บึงพระลานชัย
คุณพี่อาร์คะแต่นะคะแค่ว่า รถไฟปุ้นปุ้น ที่เขาเอาแก่นเนาะเห็นรถไฟนี่เนาะ สวยงามมากๆ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้าหรือเปล่าเนาะ ทางเข้าบึงพระรามไซมันเขียนว่าอะไร บึงพระรามไซนะคะ ร้อยเอ็ด มันเขียนว่านี้ประตูสวยมากเลยนะคะ ประตูทางเข้าบึงนะคะ จะมีศาลาอยู่ข้างบนนะ เพิ่นเรียกว่าศาลาหรือเปล่าเนาะ ถ้าหากน้องตีพูดผิดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้จะมีน้ำพุนะคะ น้ำพุนี่สวยมากเลยนะคะ น้ำนี่คือถ้าเราซื้อขนมปังนะคะ เราส่วนมากนักท่องเที่ยวจะซื้อขนมปังมา แล้วก็อาหารปลานะคะ มาโยนลงที่สระนะคะ ที่หนองในบ้านตีว่าสระนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะ นี่จะเป็นสถานที่แบบริมสระนะ อู้ย สะอาดสะอ้างสวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีทางเดินนะ ทางเดินไปที่นะคะ เราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นก็จะมีทางเดินเลาะรอบบนนะ อันจะเป็นเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย น้องตีเข้ามาข้างในแล้ว อันนี้จะเป็นหอโหวตนะคะ อยู่ข้างบนนะคะ อันนั้นจะเป็นหอโหวตสวยงามจริงๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นน้องตีก็จะพานั่งรถ ชมบรรยากาศเลาะเลียบตาม บึงพระรามไซนะคะ คือถนนนะคะ ก็คือถนน ตามบึงพระรามไซ หลังจากนั้นเราก็ค่อยไปต่อ อีกนะคะ ทุกคน นะคะ จะมีเรือนะคะ เป็นไซสำหรับปั่นนะ น่าจะ เพิ่นเรียกว่าน่าจะเช่านะคะ จะเป็นเรือเช่าหรือเปล่าเนาะ น้องตีก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ แต่มาตรงนี้เราก็นั่งรถเลาะนะคะ นั่งรถเลาะ ชมบรรยากาศถนนหนทางเลาะเลียบตามบึงพระรามไซบอกได้เลยว่าอยู่ที่ร้อยเอ็ดเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เมืองถนนหนทางนี่สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ถนนหนทางนะคะ สะอาดจริงๆ ขยงขยะอะไรเศษขยงขยะอะไรไม่มีให้เห็นเลยนะคะ นี่จะมีนกพิราบอีกซะด้วยนะคะ ทุกคนจะมีนกพิราบแล้วก็ ปลานี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์หรือเปล่าอยู่ที่นี่นะ แต่เท่าที่น้องตีเห็นมีแต่เห็นแต่ปลาตะเพียนเนาะ เรียกปลาตะเพียนปลาขาวๆนะคะ อันนี้จะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถเล็กไม่ได้เสียตังค์นะคะ จอดอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรถไฟนะคะ ถ้าที่น้องตีรู้มารถไฟนี่ก็นั่ง เสียตังค์คนละ10 บาทนะคะ เสียตังค์จะมีถนนนี่จะแบ่งออกเป็น ทางจักรยานหรือเปล่าเนาะ เบื้องขวามือน้องตีนะ ทางจักรยานหรือว่าเป็นทางรถไฟวิ่งหรือเปล่าเนาะ ทางรถไฟปูนๆเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ โดยเพิ่นเอารถไถนามาดัดแปลงนะคะ น่าจะเป็นรถไถนาเล็กนะคะ จะถนนหนทางดูแต่ถนนหนทางนี่บอกได้เลยว่าเป็นถนนหนทางที่สวยงามมากๆสะอาดสะอ้านจริงๆเลยนะคะ เพิ่นจะแบ่งออกนะเบื้องขวามือจะเป็นรูปจักรยานน่าจะเป็นใช้สำหรับจักรยานนะแล้วก็ตอนเช้าๆน้องตีนน่าจะว่าเพิ่นน่าจะออกมาวิ่งออกกำลังกายนะน่าจะวิ่งออกกำลังกายแถวนี้นะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวตอนนี้ ก็ นี่ค่ะ แล้วก็ขับรถชมบรรยากาศ ตามบึงพระรามไซนะคะจะมีวัดวาอารามนะคะดูถนนหนทางนี่โอ้โหสวยงามสุดยอดนะคะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ จะมีสะพานเข้าไปข้างในด้วยนะคะสะพานนะคะ จะมีสะพานเข้าไปข้างในด้วยจะมีสะพานเป็นจุดเป็นจุดนะคะไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวเดินเล่นเดินชมบรรยากาศทางตามบึงพระรามไซนี้นะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีร้านค้าร้านขายของอยู่ของกินร้านขายอาหารตามสั่งนะคะเซเว่นต่างๆนะคะ แล้วก็คลิปนี้น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตรีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เจอกันใหม่ค่ะ